อย่าฟังแรปแปลกๆมึงยังฟิปกันเป็นแถบถ้ากูแจกนะมึงโยกหัวแตกตอนกูแหวกถ้าไม่แอบเดี๋ยวกูเหยียบให้แหลกความหมายแล้วมึงแม่งก็ยังหมาไม่แดกไหนที่ว่าแบกนี่กูยังไม่แสบไม่ถลอกมีอะไรจะบอกไอ้พวกขายเพื่อนแดกควยเหอะไอ้กระจอกเห็นใครมาจากเลียววงการทำเป็นกอดหมดประโยชน์เขาก็ถอดมึงออกสาวสาวชอบแต่ผู้ใหญ่เขาไม่ชื่นชมอนาคตพวกมึงดูแลมืดมนไอ้นิสัยสันดานไม่กระซื่อตรงโถยหน้าเหี้ยนึกว่าจะโง่แกก็ชื่อวงมีตั้งหลายคดีเห็นมึงอ้างทุกรอบแค่กูไปปากซอยล้อมา3 นาทีแล้วถึงกาดยันนี่เฟี้ยวกว่าเลียวมึงไปหามาทีมาตะฟัก
Ring ring Jack on the door me against everybody once more. They say I'm a king of the ring if you check my form. Fuck about my habit, my norm. They say that bling bling flex on the floor. Can you hear the shit in my song? Killing everybody, that's what I thought. So please forgive and more my lord.
บอกว่าถ้าใจกากมึงอย่าปากมากอยู่หน้าเฟซเขาเป็นกลางกูเลยอยากฟาดเห็นเขาเรียนแล้วก็ดังมึงเลยอยากบ้างทำเป็นสร้างภาพแต่ข้างในใจมึงอยากพลาดกูว่ามึงควรจะหยุด fake ก่อนที่จะฟิปรับเหมือนกับพี่กูแต่บอกว่าคิวเหมือนอิลสลิกทำเป็นโชโก้วิดพื้นแต่เสี่ยวไปนิดเฮียเรียราดที่กูจะฟาดที่เลือดมึงซิบถ้าไม่ได้กูก็จะรู้จักมึงไอ้นั่งตอนที่อยู่กับกูยังเป็นแค่เด็กหัดซ้ำเด็กเฮียในกระโปรงพันเดียวกับเอฟซ้ำมากราบตีกูได้หรือยังเรื่องโอสคูคอนเน็กชั่นถ้าเป็นอุฉลาดเพราะมึงออกจากกะลามึงแค่วัวลืมตีนที่อยากมีปีกเหมือนพญาโดนพ่อตบเป็นโพสเฟซกูละหาพ่อมึงส่งให้ไปเรียนสิพ่อสาวอยู่ในบาร์หรือว่าไอ้สัตว์
Ring ring Jack on the door me against everybody once more. They say I'm a king of the ring if you check my form. Fuck about my habit, my norm. They say that bling bling flex on the floor. Can you hear the shit in my song? Killing everybody, that's what I thought. So please forgive and more my lord. P9D กูมากับอิทธิฤทธิ์ดูท่าว่าเกมมึงมีสิทธิ์จะพลิกอยู่ใน underground อุณหภูมิจะปลิดชีวิตหลานข้างบ้านเป็นกินยาไปผิดชนิดเปิดหน้าสู้พวกไพร่ไป10 กว่าทิศ MC ร้องไห้อดโบลแม่งซิกกะซิกเอาแต่สกอยสาวสาวมันลิกกระดิกเจอกันยาวๆเพราะตอนเห่าไม่คิดพินิจเล่นกับพวกกูมึงต้องใช้สักกี่บอยโยนเหรียญเสียงไทยมึงต้องใช้สักกี่คอยหัวเน่ายังมีไม่กี่หาไม่กี่มอยเอกมัยกับทองหล่อห่างบ้านกูไม่กี่ซอยเรื่องที่ข้างๆมึงกับกูเอาให้จบกี่ค่ายก็ได้ยกเข้ามาเอาให้หมดเจอกันอีกทีละเลงเลือดเอาให้กลบคนอย่างกูสู้แค่ตายถ้าหากเกมยังไม่จบ Yeah ring ring Jack on the door me against everybody once more. They say I'm a king of the ring if you check my form. Fuck about my habit, my norm. They say that bling bling flex on the floor. Can you hear the shit in my song? Killing everybody, that's what I thought. So please forgive and more my lord. Ring ring Jack on the door me against everybody once more. They say I'm a king of the ring if you check my form. Fuck about my habit, my norm. They say that bling bling flex on the floor. Can you hear the shit in my song? Killing everybody, that's what I thought. So please forgive and more my lord.